สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็จะมาเก็บมะเขือเทศป่วยของเราเลยนะคะ <laughs> มะเขือเทศป่วย มะเขือเทศที่มันกำลังจะสุกๆนะคะ เอฟ ซี เนี่ยที่เหลืองๆนะคะ พี่ก็จะเก็บเอาเนาะก่อนที่เราจะไม่ได้มะเขือเทศเลยนะคะ เอฟ ซี นี่เราเก็บเอาเลยค่ะ เดี๋ยวให้มันไปสุกหรือว่าไปเปื่อยอยู่ในบ้านเราเนาะดีกว่าที่มันจะมาร่วงอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะเพราะเหลืองๆนี่ก็น่าจะสุกทันนะคะ เอฟ ซี ที่ใกล้จะเหลืองๆเนาะดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่าลมมันแรงมากตอนกลางคืนนี่ค่ะ เอฟ ซี ถ้าลมแรงมากๆนะ มันจะร่วงหมดเลยนะคะ เอฟ ซี เราจะไม่ได้อะไรเลย พี่ก็เลยต้องมารีบเก็บเอาอันที่ออกจะเหลืองๆหน่อยเนาะเพราะว่าไม่แน่นะ เราอาจจะมันอยู่ในบ้านมันอาจจะทันนะ แต่อันอันที่แบบนี้นี่ไม่ต้องเก็บแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่อันแบบนี้ไม่ต้องเก็บเลยค่ะนี่ เพราะว่าเก็บไปก็เน่าค่ะ เราเก็บเอาอันที่เราว่าเห็นดีๆอยู่อะอันเขียวๆอย่างนี้ก็น่าจะเก็บลองดูนะนี่ นี่อันเขียวๆอย่างนี้ที่ไม่ช้ำนะคะ เอฟ ซี ก็น่าจะเก็บดู เราจะต้อง <laughs> ถ่ายต้องเสี่ยงเอาเนาะทุกคน เพราะว่าอันเขียวๆเราก็ถ้าจะเอาไปทำซุปเหรอ โอ้ยมันขื่นดิ มันขื่นนะ เอฟ ซี เอาไปทำซุปนะมันไม่ได้นะมันขื่น หรือเอาไปผัดน่ะ มันก็ขื่นนะ เพราะว่ามันมันยังไม่ทันในนั่นเนาะ มันยังไม่ทันพร้อมอ่ะ มองเห็น เห็นแต่พี่ก็เอาเนาะ เอฟ ซี เดี๋ยวพี่จะไปสรุปให้เห็นเนาะก็จะเก็บเอามันจะจะถือกล้องตามมันก็จะสั่นนะคะ เอฟ ซี ถ้าพี่ถือกล้องตามพี่ก็จะตาลายเนาะพี่ดูคลิปของเจ้าของแล้วดูไม่ได้เลยเนาะมันมือมันสั่นตาก็จะลายเนาะ เอฟ ซี เออมือใหม่ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ เอฟ ซี เด้อฟังคำบรรยายเอาเด้อ เอฟ ซี นี่ เราก็จะเก็บเอาแต่ลูกที่เราคิดว่ามันมันพอที่จะไม่เน่าให้เราเนาะอันที่เหลือก็ทำยังไงได้เนาะให้มันเน่าไป เพราะว่ามันขึ้นมาช้านะคะ เอฟ ซี พี่ก็ไม่ได้ปลูกมันหรอกพี่เอามาสาดมันก็ขึ้นเองเนาะเราก็ทำแค่ราวเอาเนาะเราไม่คิดว่าปีนี้นี่ไอลมจะมาเร็วเกินนะคะปีนี้เอยปีนี้ เอฟ ซี ปีนี้ลมมาเร็วมากนี่ค่ะนี่นี่เก็บได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บฝั่งนี้หน่อยนึงค่ะ เพราะว่า ถ้าลมมาแรงนี่ใบ ใบเบยหายหมดเลยนะคะอุ้ยน่าสงสารมาก มันยังไม่ทันได้เหลืองพอที่จะเก็บเลย มันต้องมาเน่าก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ สงสารก็สงสารนะแต่แต่ทำยังไงได้เนาะมันเฉาแล้วค่ะป่านนี้ มันเฉาไปถึงรากมันแล้วค่ะ เหลือแต่ต้นคะน้าเรานะคะ เอฟ ซี นี่ต้นคะน้าเราสวยงามมาก นี่ ต้นคะน้าเรานี่ สุดยอดเลยนะ เอฟ ซี นี่ เห็นไหมคะนี่ นี่ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย <laughs> นี่ เราก็จะเด็ดใบไปผัดนะ เด็ดคะน้าเรานะอยู่ได้เลยค่ะนี่ เขาชอบแบบนี้เนาะ เขาชอบหนาวๆเนาะ เอฟ ซี นี่ อย่างงามเลย แต่มะเขือเทศเรานี่ไม่เหลือไปหมดแล้ว เน่าทิ้งหมดแล้ว ก็มีแต่จะถอนทิ้งแล้วทีนี้ เพราะอันเขียวเราก็กินไม่ได้แล้วมันขื่นเด้มันไม่ใช่เล่นนะ มันขื่นนะที่เคยเอาไป ทำซุปแล้วมันขื่น มันขื่นกัดลิ้นเราเลยแหละเดี๋ยวพี่จะลองเอาเขียวๆนี่ไปลองดูเผื่อมันจะ อยู่ให้เราค่ะค่ะ เอฟ ซี นี่เราก็ได้แค่นี้ นี่ นี่ เห็นบอมันสะท้อนแสงดิ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะนี่ อันที่เหลือก็คือ ตายหมดแล้วค่ะนี่เฉาตายหมดค่ะ เอฟ ซี นี่ก็คิดว่าจะน่าจะได้อยู่นานเนี่ยนี่ น่าจะได้อยู่เนาะ อันที่เหลือก็ แล้วแต่เวรแต่กรรมแหละ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย